รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Today Show ครับ Today Show ของเราในวันนี้ช่วง Talk Show อย่าพลาดอย่าไปไหนเลย เพราะผมจะแนะนำให้ท่านรู้จักกับไอดอลยุค เก้าสิบ ซึ่งเธอดังจริงๆนะท่านผู้ชมดังคับฟ้าเลย
อืม อืม
คุณนุกครับ
สุทธิดาเกษมสันต์ณอยุธยา
เพลงเขาไงถอนไส้บัวเลย
ถอนไส้บัวเลย
เออเออเอออารมณ์นั้น
ถอนไส้บัวเลย
แต่ก่อนใครๆก็นะโอ้โหไปที่ไหนคอนเสิร์ตก็แน่นเอียดเลย
อืม
แน่นมาก
ท่านผู้ชมต้องมาดูนะเวลาคนเราที่เวลาดูแล้วมันสุขสบายมีความสุขดีอะไรเงี้ยแล้ววันหนึ่ง พบกับว่าตัวเองเป็นมะเร็ง
โอ้
เป็นมะเร็งนะฮะ
ตอนนี้แหละครับ
มะเร็งที่หนักหนาสากันด้วยนะมะเร็งที่พร้อมจะ bye bye แต่จะทำไงให้คนรอบข้างมีความสุขทำให้คนรอบข้างเป็นยังไงเวลาเดินกลับมาบ้านตรวจเสร็จเรียบร้อยจะกลับมาเธอเธอฉันเป็นมะเร็ง
โอ้โห
จะไม่ใช่ครับ เออเธอตรวจไปเรียบร้อยเป็นมะเร็งนะแล้วก็เดินไปโน่นนี่แบบโอ้
เอาจริงเหรอ
ผู้หญิงเราจะเก่งขนาดนั้นถ้าผู้ชมมาดู
โอ้
แข็งแรงมากเลย
ชีวิตเธอแข็งแรงฮะ
จิตใจ
แข็งแรงสุดๆนะฮะเรามาดูว่าชีวิตเธอเป็นยังไงแล้วก็ที่แข็งแรงมันมีเพื่อนอีกคนหนึ่ง
เข้มแข็ง อ๋อคนนี้ยิ่งแข็งแรงมาก
โก้ธีรศักดิ์ครับ
อ่านี่เพื่อนสนิทเลย
โอ้ คนนี้นอกจากแข็งแรงแล้วปากก็แข็งแรงมาก
โอ้ โอ้โห รุ่นพี่คุณเลยล่ะ
ใช่
แต่คุณเชื่อไหมว่าความรักที่เธอได้รับจากโก้เนี่ยมันมีค่าขนาดไหนรู้ไหมเดี๋ยวดูฮะผมมีความรู้สึกว่าเหลือเชื่อเหลือเชื่อจริงๆตอนจะเข้าห้องผ่าตัดตอนจะทำอะไรก็ตามใครอยู่ไม่อยู่ไม่รู้โก้ต้องอยู่ตอนออกจากห้องผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยลงออกจากโรงพยาบาลเสร็จแล้วกลับบ้านไม่กลับไปนอนบ้านโก้
เฮ้ยเหรอ
อ่า อ้าว
ดูเหอะ
เขามี
ดูเหอะ
เขามีช่วงเก็บตัวโก้เอาไปเก็บไว้ที่บ้านเลย
เออ
และตอนนี้จะบอกให้ล่าสุดโก้ก็เอาตำแหน่งผู้จัดการไปเรียบร้อยแล้ว
เออ
สรุปไปกันหมดแล้ว
เอาไปเหอะเอาไปเหอะน่าดูจริงๆฮะในช่วงทอล์คโชว์อย่าพลาดเด็ดขาดนะครับส่วนในช่วง
ค่ะ เยี่ยมเยี่ยมมองมองคนนี้ก็แข็งแรง
เยี่ยมเยี่ยมมองมอง
ใช่
ความแข็งแรงของคนเนี่ยมันสามารถจะดูแลตัวเองได้และต้องดูแลคนอื่นด้วย
และ
ใช่
ช่วยเหลือคนอื่นได้
ใช่จะเป็นใครต้องคอยติดตามคนนี้ชอบช่วยคนมีสักสองร้อยไหมฮะ
ฮีโร่ของผม
โอ้ยไม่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 
ไม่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 ใช่อันนั้นไม่ใช่ฮีโร่เลยฮะ
ไม่ใช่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 
แต่คนนี้เป็นฮีโร่ของผมแล้วก็เป็นฮีโร่ของคนทั้งประเทศ
ครับ
อย่าพลาดเด็ดขาดถ้าเกิดพลาดพรุ่งนี้ท่านจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
พี่อันคะมีวิธีการบริหารเสน่ห์ยังไงให้หล่อคงทนขนาดนี้คะ
โอ้โหหมายจริงๆมันมันมีหลายเรื่องนะฮะที่เราต้องดูแล ผมว่าคนเราประทับใจกันก็คือด้วยสัมผัสต่างๆ รูปรสกลิ่นเสียง แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งมันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถปิดกั้นประสาทสัมผัสได้เสมอคือ กลิ่นพี่อันก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเลยนะในเรื่องของการสะสมน้ำหอมเลยแต่จะบอกว่ามาเตะจมูกกับกลิ่นของคนบางคนแล้วเราถามว่าเฮ้ยนี่มันคือกลิ่นอะไรแล้วเขาตอบว่ามาดามฟินแล้วพี่ถามหลายครั้งและได้คำตอบเดียวกันในที่สุดเราก็เลยต้องเปิดใจพอได้รู้จักเท่านั้นแหละเราเลยยิ่งประทับใจเลยว่ากลิ่นของมาดามฟินไม่เหมือนกับใครที่ไหนเลยเมื่อผสมกับกลิ่นของตัวเราแล้วเนี่ยมันกลายเป็นกลิ่นเฉพาะออกมาเลยกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ผมชอบเป็นพิเศษสีแดงอ่ะฉีดเบาๆผ่านๆแค่นี้
อืม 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 นี
และเดี๋ยวก่ลิ่นที่มันอยู่บนตัวคุณนกนะมันจะไม่เหมือนกับกลิ่นที่อยู่บนตัวผมนะครับแต่ว่ามันจะหอมและมีเสน่ห์พิเศษเฉพาะตัววันนี้ครับถ้าในรายการเดี๋ยวนี้เลยนะครับสองขวดปกติแล้วก็เกือบ
อืม
สามพัน บาทแล้วแต่คุณจ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นถ้าหากว่าโทรติดตอนนี้นะฮะอันแถมให้อีกหนึ่งขวดคุณเลือกสีเลือกกลิ่นได้นะครับและมีโลชั่นพิเศษของมาดามฟินนะครับอีกสามชิ้นด้วยกันรวมทั้งหมดในราคานี้คุณจ่าย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแต่ได้หกชิ้นจากเกือบ หกพัน บาท ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม หรือ ไลน์ แอท ฟิน หนึ่งหก หรือฟินสิบหกนั่นเองนะครับโดยเฉพาะกับโลชั่นนี้นะฮะซึ่งเป็นหัวน้ำหอมเดียวกันกับมาดามฟินเลยนะผมอยากจะบอกว่ายิ่งใช้นะ
อือฮึ
มันจะยิ่งกลิ่นติดทนขึ้นไปอีกให้ลองให้ลองให้ลองนิดนึง
อา ให้ลอง
นะครับ มันจะเป็นกลิ่นที่ติดทนนานมากๆหรือแม้แต่คุณไม่ต้องห่วงนะว่าคุณจะต้องใช้สีนั้นผสมกับสีตรงกันกับน้ำหอมหรือเปล่า
อือฮึ
คุณใช้สลับกันก็ได้มันก็จะเกิดเป็นกลิ่นใหม่ซึ่งมีความเฉพาะตัวของคุณเท่านั้นนะครับย้ำเลยนะฮะวันนี้พิเศษจริงๆนะครับสองขวดปกติแล้วเกือบ สามพัน บาทแต่ว่านี้คุณจ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแถมน้ำหอมนะฮะอีกหนึ่งขวดและโลชั่นสามชิ้นรวมทั้งหมดหกชิ้นด้วยกันในราคาแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทจากราคาเต็มเกือบ หกพัน บาทนะครับเท่ากับสองแถมสี่ ไลน์มาเลยนะครับ แอท ฟิน หนึ่งหก หรือโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม
พิเศษสุดๆใน Today Show เท่านั้นค่ะ
เสนอโดย รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟิน
ขอบคุณครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ Today Show และนี่คือช่วง Talk Show ครับ Talk Show ของผมในวันนี้ก่อนจะทำงานมันตื้นตัน มันตื้นตันอยู่ในหัวอกจริง มันเป็นความรู้สึกงานจริงๆ เพราะว่าแขกร่วมรายการของผมทั้งสองคนเนี่ย ผมไม่ได้เห็นมานานแล้ว แล้วพอผมมาเห็นทั้งคู่ แล้วผมมีความรู้สึกมันตื้นตันขึ้นมาในหัวอกเองจริง ๆ เลย ผมมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดว่ามนุษย์เราเนี่ยนอกจากเราจะมีตัวเองแล้วตัวเราเองแล้วเนี่ย ถามว่าจะต้องอีกสักอย่างถ้าจะต้องการอะไร เลือกเพื่อนครับ ผมอยากมีเพื่อน อยากมีเพื่อนสักคนหนึ่งซึ่ง ซึ่งอยู่กับเราตลอดเวลา เข้าใจเรา เวลาเรางี่เง่า เวลาเราบ้าบอคอแตกก็เข้าใจ เวลาเราดีก็เข้าใจ เวลาเราไม่มีใครเลยก็เข้าใจ มันเป็นอะไรยิ่งกว่าอะไรทั้งสิ้นฮะเพื่อน เพื่อนมันมีความหมายมากๆ มันจะมีเพื่อนที่แบบเป็นสองแบบ แบบหนึ่งคือเพื่อนที่เราไปหาเขาตลอดเวลาแล้วเราพึ่งพาเขาตลอดเวลา กับเพื่อนอีกแบบหนึ่งกับเพื่อนอีกแบบหนึ่งคือเพื่อนที่ เขาก็มาหาเราแบบนั้นเหมือนกัน แต่ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามเชื่อไหมทั้งสองคนน่ะ มีความสุขทั้งคู่ เพราะคนคนหนึ่งถ้าเกิดไม่มีคนคนหนึ่งไปหา ก็คงไม่มีเพื่อนเหมือนกัน ในขณะอีกคนหนึ่งก็คือถ้าเกิดไม่รู้จะไปหาใครก็ไม่มีเพื่อนอีกเหมือนกัน วันนี้มีเรื่องราวของคนสองคนนี้ ซึ่งชีวิตแตกต่างกันมาก และชีวิตพบกับเรื่องราวปัญหาที่แตกต่างกันด้วย แล้วใช้ชีวิตอยู่ด้วยความเป็นเพื่อนกันอย่างดีที่สุด ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณนุ๊กสุทธิดาเกษมสันต์ณอยุธยาและคุณโก้ธีรศักดิ์พันธุจริยาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีสวัสดี
คร
ะ
คัรับ
บ
สวัสดี เชิญนั่งครับดีใจจริงที่คุณสองคนมาร่วมรายการกับผม
ขอบคุณค่ะ
โอ้ดีใจมากเลยครับ
แล้วผมรู้สึกงั้นจริงนะเวลาผมพูดผมซาบซึ้งผมเห็นคุณสองคนคุณไม่รู้หรอกตั้งแต่อยู่ในห้องแต่งตัวตั้งแต่อยู่ตรงไหนก็ตามแล้วที่ผมมองคุณแล้วผมมีความรู้สึกว่าอ๋อไอ้สองคนนี้มันเป็นเพื่อนกันอย่างนี้นี่นะ
ค่ะ
<laughs>
เฮ้ยมันรักกันอย่างนี้นี่นะเรารู้สึกนะเรารู้สึกนะ
ค่ะ
ครับ
ก็เรารู้สึกจริงนะว่าเฮ้ยมันรักกันอย่างนี้จริงๆเลยเหรอเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้จริงๆเลยเหรอเป็นอย่างนั้นจริงๆเลยเหรอนุ๊ก
ก็จริงๆมันมากกว่าคำว่าเพื่อนแล้วอะค่ะ
เหรอ
แต่ไม่ใช่สามีนะคะ
เออไม่ใช่
<laughs> คือรู้จักกันมาเนี่ยตั้งแต่ สิบสอง ตอนเนี้ยก็ สามสิบ ปีแล้วอะค่ะที่เราอยู่
สิบสองขวบเลยเหรอครับ
ค่ะ
คือรู้จักกันตั้งแต่เด็กแล้วก็แบบว่าเติบโตมาเข้าวงการมาแบบว่าเขาเข้าก่อนกูเข้าทีหลังแต่เขาก็เป็นเหมือนพี่เลี้ยงคอยอนุบาลแล้วตั้งแต่เข้าวงการไปเชียร์หน้าขอบเวที
อืม อืม อ๋อเหรอ
ตั้งแต่ซ้อมเต้นด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ
จนแบบว่า ใช่ครับ
พอเขาเข้าประกวดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาจะมีโชว์ความสามารถพิเศษเราก็ช่วยกันดูค่ะ
เออ ตอนตอนที่อยู่โรงเรียนด้วยกันอยู่ที่โรงเรียนด้วยกันบดินทร์เดชานะตอนนั้นอยู่ชั้นอะไรคะ
ค่ะ ตอน ตอนที่อยู่ก็ตั้งแต่มหนึ่งเลยค่ะ
ก็ตั้งแต่ตั้งแต่มหนึ่งเลยครับ
มหนึ่งเลย
ค่ะ
ครับ
รู้จักกันตั้งแต่มหนึ่งเรียนเรียนหมายถึงว่าเรียนเท่ากันเลยมหนึ่งด้วยกัน
แต่อยู่คนละห้องกันครับ
อ๋ออยู่
ค่ะ
ห้องตรงข้ามกัน
คนละห้อง อ่า
ค่ะ แล้วก็มีช่วงที่อยู่ห้องเดียวกันด้วย
แต่ ใช่ครับ
อ่า
ค่ะ
แล้วเรารู้สึกไงกับเขาตอนแรกๆเลยตอนที่เรียนบดินทร์เออ
อาต่อยเชื่อไหมคะว่า
เออ
เห็นหน้าโก้ธีรศักดิ์วันแรกคือเขาเดินเข้ามา
เออ เออ
แล้วด่าเราค่ะ
ด่า วันแรกเลยเหรอ
ด่า ไม่รู้ว่าฟ้าส่งคนนี้มาได้ไง
เออ
ด่าเราตั้งแต่เช้ายันเย็นค่ะ
ด่า มันเรื่องอะไรอ่ะ
คือเดินหนีก็เดินตามหลังเงี้ยค่ะ เดินตามหลังแล้วก็ด่า อีนั่นอีนี่นั่น
เหรอ
จนจำได้ว่าสี่โมงเย็น
เออ
สี่โมงเย็นเลย หันไปแล้วก็แบบฉันจะสู้
เออ
เราก็พูดว่าก็ แต่ เราก็ร้องไห้เลยเพราะว่าพูดตามเขาไม่ทันเขาด่าแรงมาก
อ๋อเหรอ อ๋อ แล้วมันเรื่องอะไรไปด่าเขาเรื่องอะไร
ไม่คือจริงๆแล้วต้องบอกว่าด้วยความสวยเป็นเหตุ
อ๋อ
คนก็จะแบบหมั่นไส้เยอะ
อ๋อ
คือเพื่อนๆในกลุ่มอะไรเงี้ยก็จะบอกว่าเนี่ยนุกเนี่ยแบบนู่นนี่แล้วก็แบบมาตามแบบแหมอย่างงู้นคือวัยรุ่นอ่ะคือไม่ค่อยมีสติ
อ๋อ แหมนึกว่าสวยนักเหรอนึกว่าเท่นักเหรอ
เออคิดว่าสวยนักเห
คือมา
เออ
รอ
ด่าให้เพื่อน
อ๋อมาด่า
มาด่าให้เพื่อนในกลุ่มอีกคนเขาก็หมั่นไส้ไง
อ๋อ อ๋อ
ว่าสวยแล้วเขาเด่นตั้งแต่เด็กเลย
อืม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 
เราก็ทำตามโจทย์นะครับป้าต่อยแล้วก็ไปด่าด่าด่าเขาจนเขาร้องไห้อะไรอย่าง
อ๋อ เออ
พอ
เงี้ย
พอเขาร้องไห้เป็นไงอ่ะ
ร้องไห้ คนมุง
เออ
คนมุง
คน
เรา
เยอะ
มุง
เราก็ต้องเปลี่ยนภาพลักษณ์ใหม่
เขาก็เลย
อ๋อเราเปลี่ยนจาก ขอโทษท่านผู้ชมครับอันนี้ทันต่อเหตุการณ์มากพอด่าก็อยู่ดีๆพอเขาร้องไห้เปลี่ยนภาพลักษณ์ยังไงอะ
ไม่คือเราก็สำนึกว่าเอ๊ะทำไมเขาก็ไม่เห็นเลวร้ายอย่างที่คนอื่นพูด
เออ เออ
อ่
เลย
เออ
ทำไมแบบว่าใช้เราเป็นเครื่องมือ
า
เออเออ
เราก็เลยคุยกับเขาแบบว่าเออแบบแบบเริ่มคุย
เขามากอดอะค่ะเขามาจับ
เหรอ
เออ
เขามาจับแล้วเขาก็เริ่มคุยดีด้วยมันก็เลย
ตั้งแต่นั้นมาเลยเป็นเพื่อน
กลายเป็นเพื่อนกัน
ตอนนั้นเขาเป็นสาวอย่างนี้ไหม
เขาก็ เขาก็น่ารักน่ารักอย่างเงี้ยแหละค่ะ
อ๋อน่ารัก
เราเราเรียกว่างานหวานดีกว่า
งานหวานเออ
เป็นงานหวานหวานตั้งแต่เด็ก
เป็นคนเป็นคนงานหวานตั้งแต่เด็ก
เป็นคนงานหวานแล้วก็แบบจะจะเราจะคู่กันมาอย่างเงี้ยตลอดมีโก้มีนุก
อืมอืมอืม อืม
คือทุกเรื่องเลยครับ
อ่า
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมโรงเรียนกินข้าวไปไหนไปไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
เราก็จะจับมือกันเดินเล่นอย่างเงี้ยค่ะ
ตลอดที่โรงเรียน
อยู่ ตั้งตั้งแต่อยู่ในโรงเรียนเลย
โอ้น่ารักเออเออเออเพราะฉะนั้นแต่มหนึ่งเรียนกันมาไล่มาเรื่อยๆจนกระทั่งเข้าวงการก็เข้าวงการตามกันอีก
ครับ ใช่
ไล่ๆกัน
ต่างคนต่างก็ต้องมามีชีวิต
ครับ
แต่ความที่มีชีวิตท่านผู้ชมชีวิตที่มันแตกต่างกันไปที่มันจะต้องโลดแล่นที่มันมีเส้นทางเดินของตัวเองก็ตามแต่ความเป็นเพื่อนมันจะยังอยู่แต่มันจะอยู่แบบอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวท่านผู้ชมดูไปเองเดี๋ยวจะเห็นวันหนึ่งนุกนุกสุทธิดาก็มีชีวิตของตัวเองแต่งงานมีลูกปัจจุบันมีลูกกี่คนแล้วครับ
สามคนค่ะ
สามคนด้วยกันนะฮะคนโตกี่ขวบแล้ว
คนโตสิบหกค่ะ
สิบหกคนที่สอง
สิบสี่ค่ะ
สิบสี่แล้วคนสุดท้อง
สามขวบค่ะ
สามขวบ คุณเชื่อไหมตอนที่คุณมีลูกคนแรกในใจผมนึกว่าไงรู้ป่ะ มันจะมีได้ไงมาตัวมันเล็กแค่นี้ <laughs> จริงๆจริงๆนุกนุกตัวเล็กจี๊ดเดียวจริงๆเลยนะแต่ปัจจุบันทำเป็นเล่นไปสิบหกแล้วแล้วคนเล็กก็สามขวบ
ค่ะ สามขวบค่ะ
ชีวิตก็น่าจะโอเคมากเลย
ค่ะ
ในช่วงหนึ่งของชีวิตโอเคมากแต่อยู่ดีๆเธอพบว่า
ค่ะ
มันมีโรคร้ายเข้ามาหาเธอ
เริ่มมีก้อนขึ้น
อืม
ที่แบบสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนคลำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่ไหนครับ
ที่บริเวณคอตรงนี้ค่ะ
ที่บริเวณลำคออ่าฮะอ่าฮะ
ทีเนี้ยเราก็เลยไปตรวจ
แล้วหมอพูดว่า
คุณหมอก็ตอบเราว่า ผมไม่สามารถจะตอบได้ครับต้องเจาะชิ้นเนื้อแล้วไปส่งตรวจนะครับ
อ่า
อันนั้นแหละประโยคนั้นเลยค่ะที่ทำให้รู้ว่าใช่แน่นอน
เออ
เราก็พอพอเราได้ยินประโยคนี้ปุ๊บเราก็
อะไรมันเกิดขึ้นในสมองอะไรเกิดขึ้นในห้วงความคิดเรา
มันมีคำว่ามะเร็ง
อ่า
เท่ากับตาย
เท่ากับตาย
ค่ะก็คือตายแน่ๆอะไรเงี้ย สิ่งโอ้โหตอนนั้นเนี่ย ประมาณร้อยคำถามอะค่ะลูกจะทำยังไงชีวิตต่อไปจะเป็นยังไงบ้านจะยังไงพ่อแม่ฉันล่ะแล้วพี่น้องจะได้อยู่ด้วยกันไหมเพราะลูกคนอีกคนนึงเป็นลูกครึ่งอะไรเงี้ยต้องกลับมาเลยไหม คือร้อยคำถามแล้วตายแล้วจะเจ็บไหมจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยหลังจากตายฉันจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันร้อยคำถามอยู่ในนั้นเลยอะค่ะ
อืม
เราก็ เริ่มเห็นตัวเองอะค่ะ ตอนที่นอนอยู่เราก็แบบ ไม่นะนี่คืออาการของคนสติแตกละ
อ๋อ
อ่าเพราะฉะนั้นโอเคนุก นุกต้องตั้งสติหายใจลึกๆก่อนหายใจลึกๆแล้วก็บอกกับตัวเองว่า โอเค ทีละคำถาม
ทีละคำถาม
ฉันจะตอบตัวเองทีละคำถาม
ฉันจะตอบตัวเองทีละคำถามโอ้เธอฉลาดมากว่ะ
ค่ะ
ปกติเขาเป็นคนฉลาดงี้เปล่าครับ
เขาเป็นคนเก่งอยู่แล้วครับในเรื่องการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ เหรอ
แล้วก็เป็นคนแข็งแรงกำลังใจดี
อืม
นะครับก็
ตอนนี้คุณก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าเขาจะเป็นมะเร็งไม่เป็นมะเร็งถูกไหมครับ
คือไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันครับ
พอคุณรู้วันแรกเขามาบอกคุณยังไงหรืออะไรยังไง
เขาก็แบบว่ามาบอกว่าเออเหมือนกับ เขาแบบว่าอาจจะเป็นมะเร็งนะคือเราบอกว่าเหรอ แล้วมีกรรมพันธุ์เป็นหรือเปล่าล่ะที่บ้านอ่ะ
เออเออเออ
คือเราก็ถามก่อน
อุ้ยเธอก็มีสติเหมือนกัน
เราก็ดูฉลาดขึ้นมาเลยเพราะเราเราเป็นเพื่อนเขาใช่ไหมเราก็ต้องรู้นิดนึงอ่ะแล้วพ่อแม่จะแบบมีญาติเขาบอกอ๋อญาติก็มีนะมีแบบกรรมพันธุ์ว่าเป็นมะเร็งเขาบอกอืมก็มีสิทธินะแต่ก็คือแบบว่าพอเขาพูดปุ๊บเนี่ยแล้วเขาก็เออ
เออเราก็ดูฉลาดเออเออ เออ เออ เออเออ
เออบอกว่าเออแกฉันอาจจะเป็นมะเร็งนะแกอะไรเงี้ย
เออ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 
ก็พูดแบบทีเล่นทีจริงเขาก็ถึงบอกอ่ะแล้วมีใครเป็นมะเร็งหรือเปล่าแกอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออเออ
คือพูดกันเล่นๆแล้ว
เออ
เออ
ก็บอกเออแกฉันคือต้องไปผ่าตัดอ่ะ
อ่า
อืม
แกไปนอนเฝ้านะ
อ่าอ่า
แต่เขา request เลยนะว่าต้องมานะต้องมาแล้วคิดว่าโอ้ถ้า
ต้องมาให้ได้ คนแน่นแน่นอน
มันมันผ่าตัดมันเป็นผ่าตัดใหญ่ดังนั้นเราก็ต้องแบบไปให้กำลังใจพอไปปุ๊บอ้าวนุกทำไมสามีล่ะลูกอยู่ไหนไปหมดล่ะ
เออ
ทำไมฉันมาคนเดียว
ไม่มี ฉันไม่คนเดียวแล้ว
คนเดียว
ใช่เขาบอกตั้งใจอยากให้แกมาแล้วบอกอ๋อโอเคงั้นฉันเอาก๋วยเตี๋ยวมาฝากนะอะไร
โอ้
เอออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่า
คนเดียวอ่ะเดี๋ยวก่อนคนเดียวจริงๆเหรอนุก
เพื่อนคนอื่นก็ไม่เรียกนะ
ก็
เหรอ
ค่ะมีคุณแม่อีกคนนึงค่ะ
เหรอ
เออ
โอ้คุณนุกนี่ใจเด็ดมากๆอ่ะ
คือ ใช่แล้วก็เลยแบบว่าโอเคอย่างนั้นจะไปส่งถึงหน้าห้องผ่าตัดเลย
อืม
แล้วก็ไปส่งจนเสร็จผ่าตัดเสร็จเนี่ยก็คือไม่เคยเห็นเขาร้องไห้เรื่องนี้กับเรา
เออ
นอกจากเราที่เคยได้ยินสื่อว่าเออนุกเคยพูดว่านุกร้องไห้กับลูกแต่ตั้งแต่เจอปุ๊บเนี่ยจะไม่มีเอ้ยแกฉันท้อแท้ฉันเหนื่อยฉันเครียดไม่มีเลยอ่ะเขาใช้ชีวิตปกติคือตื่นมาทำงานแล้วก็ทำงานอะทำงานแล้วก็อยู่กับลูกทำหน้าที่วันนี้แต่จะสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงไปคือรู้สึกเขาจะแบบวางแผนชีวิต
อ่า
ว่าจะใช้ชีวิตยังไงจะต้องแบบว่ากินนี่นะฉันอยู่ที่ไร่ที่อุบลนะกำลังดูเม็ดข้าวอยู่เนี่ยข้าวนี้จะเป็นข้าวกล้องงอกที่แบบว่ากินแล้วมันจะแบบช่วยคือเขาจะใส่ใจเรื่องการกินมาก
คือ ไป
เหรอ
ใส่ใจเรื่องการกินไปเลยค่ะไปให้ถึงที่ไปแต่ละที่
อืมอืมอืม โอ้
อืม
เลย
อ๋อหมายความว่าไม่ใช่คนที่แบบจะได้ใครพูดแล้วฟังแล้วเชื่อ
ค่ะ
จะต้องไปให้ถึงที่เป็นนิสัยอย่างนั้นอยู่แล้วอุ้ยตายไปดูข้าวงอกอะท่านผู้ชม
ค่ะไปดูข้าวเลยอะไรเงี้ยพอข้าวกลับมา
อืม
มันเท่แค่ไหนเนี่ยทั้งที่เป็นมะเร็งอยู่เนี่ยนะ
<chuckles> เราไม่พอชวนเพื่อนไปด้วย
ไปด้วย
เออ นี่ก็จะชวนไปกูบอกว่าเออเดี๋ยวก่อนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆแล้วเดี๋ยวว่ากันแต่คือเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของเขาเลยว่าปกตินุกก็จะเป็นคนชอบกินขนมกินนู่นกินนี่อะไรเลยเดี๋ยวนี้การกินเนี่ยเป็นสำคัญอันดับหนึ่งที่เขาใส่ใจแต่มันก็ดีเพราะเราก็อยากให้เขาแบบดูแลสุขภาพอยู่แล้ว
อืมอืม เออ อืม อืม
นะครับก็ เออแบบเห็นเขา happy แล้ว ที่สำคัญคือคนเมตตาเขาเยอะมากอะต่อยแฟนคลับหรืออะไรก็แล้วแต่ติดต่อมันก็ก็เป็นเหมือนโอเปอเรเตอร์อะ
อืมอืมอืม อ๋อเหรอเหรอ
คอยรับว่าเอารับคิวเอาเอาของมานะนุกชอบกินอันนี้นะนุกชอบกินอันนี้นะ
อ๋อเหรอเหรอเหรอ อ๋อเหรอ
แต่จริงๆสิ่งที่พูดไปอ่ะเขาอยากกิน
อ๋อเหรอ
เราเรานั่งอยู่ข้างๆเขาอย่างเงี้ยเขารับโทรศัพท์เพื่อนจะมาเยี่ยมเย็นเนี้ยเขาจะสลับสับหว่างเลยค่ะสมมติคนนี้เอาทุเรียนมาแล้ว
เออเออเออ เออ อืม เออเออ
แกนุกอยากกินเงาะ
อ๋อ
นี่ก็นั่งแบบฉันอยากกินเงาะเหรอ
อ๋อ เออเหรอ
อ่ะก็ได้ฉันอยากกินเงาะ
เออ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  มันมีความสุขมากเลยนะที่มีเพื่อนอย่างนั้นแต่เวลาที่เธอเป็นมันไม่ได้มีความสุขนะท่านผู้ชมไอการตั้งสติและทำใจของเธอเนี่ยมันสุดยอดจริงๆนะกลับไปบ้านพอตัวเองรู้ว่าจะเป็นแล้วต้องกลับไปบอกสามี
คือเราก็ต้องทำเหมือนมันปกติมากอะค่ะ
เออนี่นี่ดูท่านะดูท่านะเออ
ค่ะ เราก็ต้องทำเหมือนเราเป็นหวัดอะค่ะ
เออเออเออ เออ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 
สามีนี่เขาต้องขอโทษเขาจริงๆว่านุกก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเขามากเพราะตอนนั้นน่ะ จิตเราไปอยู่ที่ลูกหมดเลยอะค่ะเราก็เลยแค่บอกว่าเธอ
เออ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  เออ
ฉันเป็นมะเร็งแล้วก็เดินผ่านไปเลย
ตายละตายละ ตายละ
เดินผ่านไปหาลูกเลยค่ะไปเล่นกับลูกเลยเขาก็งงๆอะอะไรแต่นุกว่าคนที่เรา
เออเออเออ เออ เหรอ
ลำบากใจที่จะพูดมากที่สุดน่าจะเป็นคุณแม่
แม่เออตอนไปบอกท่าน
ค่ะ เราต้องแบบ ทำตัวมีความสุขกว่าปกติอีกสิบเท่า
โอ้โห
เหมือนดีใจที่ได้เป็นมะเร็งอะไรประมาณนี้
โอ้โห โอ้โหนุกเก่งจริงๆนุกเก่งมากลูกเก่งจริงๆ แต่ทุกอย่างที่เวลาฟังดูมันดูเหมือนง่ายมันไม่ง่ายเลยนะท่านผู้ชมเพราะทั้งหมดทั้งมีทั้งนั้นตัดสินอยู่คนเดียวนะใช่ไหมโก้ทั้งกระบวนการนี้ทั้งหมดเกิดขึ้นในใจเขาคนเดียว
ใช่ ใช่จนแบบว่าบางทีนักข่าวก็ยังมาถามเขาเลยว่านุกกับสามีเขาเลิกกันแล้วเหรอ
เออ
โก้บอกว่าอ้าวทำไมถึงแบบว่าคิดว่าเลิกกันอะไรอย่างเงี้ยก็เห็นวันๆก็มีแท็กโก้กับนุกคอยดูแลกัน
เออ เออ เออเออ
หรือว่าสามีกับนุกเขาแยกทางกันแล้วจริงๆแล้วว่านุกกับสามีเขาอยู่กันตามปกติแต่เขาแค่แบบว่าเออแบบว่าต้องการเพื่อนเป็นพิเศษในยามเจ็บไข้
เออ อืม
ยามมีความสุขเขาค่อยไปอยู่กับครอบครัว
<laughs> ทุกวันนี้
ค่ะ
หายหรือยังครับ
ก็ถ้าถามนุกนะคะ คือคุณหมอเขาบอกว่ารออีกหกเดือนแล้วไปตรวจใช่ไหมคะสำหรับนุกนุกก็เลยรู้สึกว่านุกหายแล้วนุกไม่ได้เป็น
เออ อืม
ค่ะไว้ถ้าไปตรวจครั้งหน้าเราเจอค่อยเป็นใหม่
โอ้โห โอ้โห
แต่ไม่ต้องเป็นแหละดีแล้วเพราะจะได้ไม่ต้องมาเจอกันอีกเจ็ดวันที่บ้านโก้ต่อ
อ๋อ ไปอยู่บ้านโก้ธีรศักดิ์ครับ
ขับรถมาคนเดียวเลย
ขับรถมา
ขับมาเอง
พอเห็นหน้าปุ๊บ
เราก็เปิดประตูเวลคัมเลยครับ
เวลคัม
อาคะเขากลับไปวันแรกเขาชวนร้องคาราโอเกะแล้วเราผ่าคอมาค่ะ
อืม เออ เออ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 
เราร้องยังไงอะคะ
เออลองไม่ได้ดิโอ้โหคุณโชคดีสุดในโลกเลยรู้ป่ะ
ใช่
ถ้าถ้ามุติจะเทียบว่าเขาเป็นเพื่อนแบบไหนยังไงคุณอยากจะพูดถึงเขายังไง
โห เขาเหรอคะสำหรับนุกเขาไม่ได้อยู่ในหมวดเพื่อนนะคะเขาอยู่ในหมวดแบบญาติพี่น้องเนาะค่ะคนที่มันเป็นมากกว่าคำว่าเพื่อนไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงจริงๆแล้วนุกว่าถ้าระหว่างเราอะค่ะเราก็คงไม่ได้มีอะไรที่จะพูดให้กันเยอะเพราะว่า มองตาก็ก็รู้แล้วล่ะค่ะ แล้วก็ จริงๆนุกอยากจะบอกเขามากกว่านะคะจากใจว่า คือนุกก็เชื่อว่าเขาคงไม่ได้เดือดร้อนหรือมีอะไรให้เราช่วยเหลือหรอกค่ะ แต่เขาจะเป็นคนเดียวในชีวิตที่ถ้าเขาเดือดร้อนอะไรมาเนี่ยเราก็พร้อมที่จะใช้ทั้งชีวิตในการช่วยเหลือเขาเหมือนกัน
โก้ เพื่อนคนนี้เป็นยังไง
ก็เป็นเพื่อนที่เรารู้สึกว่าเขาเป็นคนเอ่อ ตรงไปตรงมานะครับ แล้วก็เป็นคนรักเพื่อน คืออะไรที่แบบว่าร้องขอหรือว่าขอความช่วยเหลือเนี่ยนุกก็เต็มที่อยู่แล้ว นุกก็เคยพูดนะ คือบอกว่าถ้าสมมุติว่านุกมีเงินล้านหนึ่ง แล้วถ้าสมมติว่าเพื่อนคนอื่นจะมายืมอ่ะเขาจะไม่ให้เลย แต่ถ้าเป็นโก้อ่ะถ้าเขามีล้านหนึ่งเขาจะให้โก้เลยล้านหนึ่ง
คือมีเท่าไหร่ก็ให้ได้บอกเขาอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห จะเอาอะไรมากกว่านี้อีกในชีวิต ถ้าเรามีเพื่อนแบบนี้ มันคือสุดยอดของชีวิตจริงๆว่ะ เฮ้ยโก้ไปเป็นมะเร็งเด็จะได้ดูว่าชัวร์ไม่
โอ้
เออเอา
ชัวร์ เออ
เดี๋ยวดูแลแทนให้
เป็นบัดดี้เลยใช่ไหม
เออ โก้ไปเป็นบ้างเด็โก้
เออ
เป็นผู้อนุบาลพอแล้วครับ
อ๋อเป็นแค่นั้นก็พอแล้ว
เป็นคอยให้กำลังใจดีกว่า แล้วก็ทำงานคู่กัน
อืม
หลังหลังจากนี้เราก็จะแบบมีแบบว่าทำงานด้วยกันอะไรบ่อยครับ
เหรอ
ก็แบบว่า ติดสอยห้อยตามเขาไปอ่ะ
เหรอ
เพราะว่าพี่นุ๊กเขาจะแบบว่าคอยแนะนำเราตลอดว่าเนี่ยพี่โก้ออกกำลังกายอย่างนี้นะ พี่โก้ไปกินอย่างนี้นะพี่โก้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เราก็จะแบบเออเออเพราะเราเป็นคนแบบตามเพื่อน
เพราะจริงๆเขาว่าเป็นแบบ เป็นโรคครบเลยนะคะ
เหรอโรคครบ
สี่โรคร้าย <laughs> เราก็จะบอกว่าถ้าแบบน้ำหนักตัวเพิ่มอ่ะมันไม่ดีอะไรเงี้ยค่ะก็จะคอยดูแลกันล่ะค่ะบอกเขาให้ไป
เหรอ อ่า พูดถึงเรื่องการกินเนี่ยเธอดูแลแบบที่พูดมานี้ขนาดข้าวกล้องยังไปดูเองเลยเพราะนั้นอาหารการกินอะไรดูแลตัวเองไงบ้างมีอะไรกินพิเศษที่ชอบอยู่ตอนนี้
ใช่
อ่ะอย่างอย่างตอนนี้เอฟเฟกต์หลังจากการรักษาเลยนะคะอาคือถ้าอาเห็นจะมีแผล
เออ ครับครับ
คือคือผิวจะแห้งมากแล้วแตกแล้วหนูต้องเกาอะค่ะมันคันมากเกาเกาจนเลือดออกเลยอะค่ะ
เออ เออเออเออ เออ เออ
จนเราก็รู้สึกว่าคุณหมอเนี่ยบอกว่ามันทำอะไรไม่ได้นะนอกจากคุณจะต้องดูแลที่ปลายเหตุก็คือถ้าผิวแห้งคุณก็ต้องทาครีมต้องหาคอลลาเจนมาทานเพื่อที่จะทำให้ผิวของคุณเนี่ยหายแห้ง
เออเออเออ
อันนี้คือสิ่งที่คุณหมอบอกทีนี้เราก็เอ๊ะเราจะทานคอลลาเจนเนี่ยจริงๆเราก็เคยศึกษาเรื่องคอลลาเจนมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะระดับหนึ่งเลย
เออ เออ
เป็นหนึ่งในอาหารเสริมที่นุกคิดว่าสำคัญมากๆตอนนั้นนะคะเราก็คิดว่าตัวเองมีความรู้มากแล้ว
เออ
ทีเนี้ยเราก็ พยายามจะเลือกที่ดีที่สุดต้องบอกอย่างนี้จนมาเจอแบบเอโอวาเนาะเ
ใช่ครับ
อ่า
ป็นคอลลาเจนแบบ
เป็นเอโอวาคอลลาเจนสกัดเย็นนะครับ
สกัดเย็น
อ่า
จากหอยเป๋าฮื้อ
จากหอยเป๋าฮื้อ
อ่า
ซึ่งตอนแรกเนี่ยเราก็ดูถูกเลยอะค่ะเพราะเรา
อ๋อดูถูกเลยโอ้โห
คือเรา
ดูถูกเลย
นักวิเคราะห์
เราคิดว่าเรามีความรู้เยอะแล้วอะไรเงี้ยค่ะเราก็ถามเขาว่า
อ๋อ อ๋ออ๋อโอ้ยหอยตัวนิดเดียวแค่นี้จะมาอะไร
ใช่กี่มิลลิกรัมมาทำไมมันมาแบบน้อยมากเลยอะไรเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆเนี่ยร่างกายเรามันรับรับประทานได้เป็นหลายพันมิลลิกรัมเลยนะคะเขาบอกมาเป็นแบบหลักร้อยเองอะเราก็มองใช่เหรอ
เออเออ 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 เออ
งั้นงั้นไม่ทานหรอกอะไรเงี้ยเขาเลยบอกว่าเดี๋ยวก่อนค่ะคอลลาเจนจากหอยเป๋าฮื้อกับคอลลาเจนจากปลาต่อให้เป็นปลาทะเลก็ตามเนี่ย
เออ
ปริมาณเนี่ยอาจจะเท่ากันแต่คุณค่าเนี่ยมันไม่เท่ากันนะ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะคอลลาเจนแบบจากหอยเป๋าฮื้อเนี่ยหนึ่งมิลลิกรัมเนี่ยมันมากกว่า มากกว่าแบบคอลลาเจนจากปลาทะเลอีกเราก็แบบอุ๊ยจริงเหรอเริ่มแบบสนใจอะค่ะพอปรากฏว่าพอเราลองทานดูที่เราชอบที่สุดคือคอลลาเจนเนี่ยถ้าดีทานแล้วต้องเห็นผลเลย
ปลาทะเล อ่า อืม เออ
นะคะ คือถ้าทานนานๆใช้เวลาเป็นเดือนแล้วยังไม่เห็นผลเลิกทานไปเถอะค่ะ
เออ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 
เราก็เออพอทานไปปุ๊บไม่เท่าไหร่เราเริ่มรู้สึกว่าแผลที่เราคันนะคะที่เราเกาเออเราไม่เกาไม่กันไม่ไม่เกาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ ไม่ไม่เออไม่ไม่ต้องคันอีก
ใช่ค่ะ
หนักอย่างนั้น
ใช่คือคือไม่ไม่มีอาการคันอีกเลยนะคะซึ่งเราก็รู้สึกว่าอะถ้ามันรักษาเราได้อย่างเงี้ยมันมันช่วยดีกว่ามันช่วยเราเรื่องอาการผิวแห้งได้เนี่ยมันต้องบำรุงผิวด้วยสิอะไรเงี้ยค่ะเราก็เริ่มรู้สึกว่ามีคนทักเหมือนกันว่าผิวเราใสขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอเหรอ เออ อืม
อือหือ
ทีนี้มันก็ไม่พอสิคะมีอะไรดีก็แบ่งเพื่อนตลอด
อ๋อเหรอฮะ
อืมและยิ่งแบบว่าพอพูดถึงเป่าฮื้อเราก็คำนวณเป็นตัวเลขก่อน
ค่ะ
อืม
มันเป็นแบบว่าอาหารสำหรับฮ่องเต้เลยนะ
เออเออ
คือแล้วมันราคาล่ะ
อืม
เออ
ราคาเราจะซื้อได้ไหมมันจะแพงไปไหมแต่นุกบอกว่าเฮ้ยราคาไม่แพงเลยนะแล้วก็กินง่ายที่สำคัญโก้เป็นคนชอบกินอะไรง่ายๆจะมานั่งชงมา
เออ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  อืม
โอ้
นั่งเช็คก็เบื่อแต่อันนี้คือโก้แบบแช่ตู้เย็นแช่ตู้เย็นปุ๊บเช้าตื่นมากิน
อืม อืม
กลับไปเนี่ยเหนื่อยๆเพลียๆรู้สึกล้านะคือกินปุ๊บฟื้นเลย
โอ้โ
อืม
คือเรารู้สึกว่าเฮ้ยพี่นุก
ห
เออมันดีเหมือนกันเนาะพวกพวกแบบว่าพวกเสริมอาหารหรือว่าพวกเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยมันมันทำให้แบบเรารู้สึกมั่นใจยิ่งขึ้น
อ่า
คือกินง่ายเปิดปุ๊บแล้วกินได้เลยและที่สำคัญคือรสชาติด้วยค่ะ
อือหือ
อร่อย
อาอร่อยรสชาติ
นี่ผมพูดก่อน
อร่อยจริงๆ
ดี
เลยเห็นไหม
เพราะมันมีนี่ไงน้ำทับทิมอะ
<chuckles>
เออ
ทับทิมเขาเอามาจากอิตาลีนะครับ
นั่นน่ะดิ
อืม
คือของเขาเนี่ยพอเราศึกษาพวกเรารู้ว่า
เนี่ย เออ
ของเขาใช้ดีๆจริงๆเพราะว่าหมอเหมืองนี่เขาเป็นเหมือนเหมือนไอดอลนะครับเป็นคนดังในเชิงวิชาการเกี่ยวกับพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆแล้วเราเห็นปุ๊บฟาร์มเขาใหญ่โตเป็นเจ้าของเอง
เออเออ เออ นี่ ใช่
และที่สำคัญของของเขาเนี่ยคือกูอันนี้ไปศึกษามาเลยนะ
อืม
เออ
เขาขายไปต่างประเทศและคนไทยไปต่างประเทศแล้วซื้อของเขากลับมา
เออ นี่
อืม
นี่คุณรู้ไหมเขาเป็นอะไร
ครับ
เขาเป็นเพื่อน
อืม
เป็นเพื่อน
เปล่าเขาเป็นเพื่อนเหมือนกัน
อ
เขาเป็นเพื่อนกับพวกื
อ๋อ
ม
เราเขาไม่ทำให้พวกเราเสียใจ
อ๋อ
ใช
เหมือนที่คุณเป็น่เพื่อนกันเนี่ยคนเป็นเพื่อนกันไม่ควรจะทำให้คนอื่นเสียใจ
ใช่
ครับ
มันควรจะทำงั้นแล้วเขาทำอย่างนั้นจริงๆ
ครับ
ค่ะ
มันก็เป็นสิ่งดีๆดีใจมากที่คุณทั้งคู่มาร่วมรายการกับเรา แล้วบอกจริงนะความเป็นเพื่อนของคุณนี่มันมีค่าเหลือเกิน มันมีอะไรอีกหลายอย่างท่านผู้ชมมาเห็นนั่งอยู่ตรงนี้จริงๆจะเรียกให้ถูกต้องต้องเรียกเขาว่าด็อกเตอร์นะฮะ
อ๋อ
ด็อกเตอร์ธีรศักดิ์นะฮะด็อกเตอร์ธีรศักดิ์พันธุจริยาจริงๆนะฮะเขาเป็นด็อกเตอร์จริงๆนะครับไม่ได้ไปซื้อใครมาไม่ได้ไปเรียนหนังสือหนังหามาแล้วก็ไล่มาจนมีชีวิตแบบนี้ได้ในขณะที่อีกคนนึงก็มีชีวิตแบบนี้อย่างที่พูดแล้วทั้งคู่ก็ยังเป็นเพื่อนกัน
ครับ
สิ่งที่มีค่าที่สุดนอกจากตัวเราแล้วนะฮะสิ่งที่ถ้าเกิดต้องการใครสักคนต้องการจริงคือเพื่อนนะฮะเพื่อนมันมีค่าจริงๆเหมือนเช่นคู่นี้คุณนุ๊กคุณโก้ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
และภาพภาพนี้คือภาพที่รายการ Today Show ขอมอบให้กับคุณนุกสุทธิดาเกษมสันต์ ณ อยุธยาและคุณโก้ธีรศักดิ์พันธุจริยาทั้งสองท่านมาร่วมรายการกับเราต้องขอขอบพระคุณมากๆลูก
ค่ะ
ครับ
คุณน่ารักมากๆเลยนะครับโก้ถึงแม้จะไม่มีลูกนะครับก็ไม่เป็นไร
เรามีหลานได้ครับ
เพราะว่าคุณมีหลานมหาศาล
เยอะแยะ
เยอะมากเขาทำมูลนิธิด้วยนะครับเขามีมูลนิธิชื่อ
ครับ มูลนิธิโพธิปัญญาครับ
โพธิปัญญาเป็นมูลนิธิทางพุทธศาสนานะฮะคนที่เข้าไปมูลนิธินั้นจะมีแต่ความสุขออกมาเด็กๆไปมูลนิธิเขาเขาเคยส่งเด็กนะฮะบวชนะฮะบวชเรียนเพื่อจะให้เสร็จแล้วกลับออกมา
ครับ
ไม่สึกครับ ไม่สึกแล้วเป็นความภูมิใจมาก
จัดมาห้าปีแล้วครับ
อืมขอบคุณมากๆครับครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับผม
อาค่ะแล้ววันนี้นะคะนุกกับโก้ก็มีของดีๆสิ่งดีๆความปรารถนาดีนะคะ
ขอบคุณมากครับ
มามอบให้อาเช่นเดียวกันนะคะแล้วต้องบอกเลยว่าอยากให้อาทานจริงๆนะคะเพราะว่านุกทานแล้วมันดีมากจริงๆอาทานแล้วอาจะหล่อขึ้นอีกเรื่อยๆเลยค่ะ
ครับผม ครับ
<laughs>
นะคะ
เพราะว่า
นะคะ
ครับ
จะย้อนวัยไปอีกค่ะ
เพราะว่า เพราะว่า เอ โอ วานะครับคอลลาเจนเนี่ยเป็นสกัดสกัดเย็นเป็นลิขสิทธิ์เจ้าเดียว
สกัดเย็น ของโลก
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเลยวันนี้เนี่ยมามอบแล้วเป็นเซตของขวัญนะครับสำหรับใครหลายๆคนที่คิดว่า
อืมอืมอืม
อยากจะหาแบบว่ารับประทานอยากทานเหมือนคุณอานะครับเรามีเซตพิเศษตรงนี้ก็คือว่าเรามีสี่กล่องแถมอีกสี่กล่องให้นะครับรวมทั้งหมดเลยคือสี่สิบแปดขวด
อยากจะทานเหมือนอาบ้างเออ
สิบสอง สี่ สี่สิบแปด
สี่สิบแปดขวด
ค่ะ
สี่สิบแปดขวดราคาปกติ
จาก สี่พันสี่ร้อยแปดสิบ
เหลือ
เหลือแค่สองพันบาท
สองพันบาท
นี่
แต่บอกว่าเนี่ย
เท่านั้นนะคะ
เออดีมาก
เฉพาะแบบเป็นเซตของขวัญที่ดูกับคุณโก้คุณนุกนี่นะจัดส่งให้ฟรีด้วยนะครับ
อืม
เออ
ไปที่ไลน์เลยครับ
ถ้าใครสนใจก็ไปที่ ไลน์ แอดนะคะ
ครับ
มีคำว่าแอดด้วยนะคะ แอด เอ โอ วา นะคะ แอดนะคะ เอ โอ วี เอ ค่ะ
ครับ
ครับหรือใน Facebook นะครับ Search นะครับคำว่า เอ โอ วา นะครับ Official ครับ
เจอเลย
ไปดูข้อมูลได้เลยว่ามันแบบเป็นสิ่งที่แบบอยากจะให้ทุกคนได้ลองรับประทานดูครับ
ผมไม่รู้ว่าผมรู้อย่างหนึ่งว่าราคานี้มันจริงๆงั้นจริงๆคือ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบ
ครับ
และตอนนี้วันนี้ซื้อที่นี่รายการนี้ของผมเหลือ
ครับ
ค่ะ
สองพัน
ครับ
ค่ะ
โอ้โหผมดีใจมาก
คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไง
ผมขอบคุณหมอเมืองนะครับขอบคุณทุกๆคนขอบคุณทุกคนจริงๆที่มาร่วมรายการ ผมผมผมมีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่าสิ่งที่เขาทำอะนะฮะสิ่งที่เขาทำที่ผมพูดว่าเขาเป็นเพื่อนผมมีความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆว่าเขาเป็นเพื่อนเขา เป็นเพื่อนไม่โกหกกันนะฮะเป็นเพื่อนควรจะทำอะไรดีๆใส่กันเขาทำอย่างนั้นจริงถ้าอยู่นอกกล้องกันแล้วผมจะว่าเขาตลอดเลยถ้าเป็นคนอื่นเขาไม่ไปเอามาไอเนี่ยไอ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 ทับทิมจากอิตาลีเขาเอาตรงไหนก็ได้แต่เขาไม่ยอมเพราะมันอร่อย มันอร่อยที่สุดใครกินจะรู้มันอร่อยอร่อยที่สุดจริงเขายอมเขาไม่เป็นไรมันมันแพงไม่เป็นไรแต่เขาอยากให้คนได้สิ่งที่ดีสุดเพราะทับทิมมันก็มีของดีแล้วก็ของเขาก็มีของดีเขาก็เลยคิดว่ามันมันดีที่สุดสำหรับชีวิตเขาที่เขาทำเหมือนที่คุณเป็นกันอยู่เป็นเพื่อนกันเป็นสิ่งที่ดีมากๆผมดีใจดีใจความจริงสองคนนี้มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจอีกมากมายนะฮะแล้วลองติดตามเพราะว่าเขาทั้งคู่จะทำอะไรร่วมกันดีๆให้กับสังคมให้กับสังคม
ครับ
เป็นเรื่องดีๆครับจากคุณนกและคุณโก้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
Today Show.